เงินเดือนข้าราชการออกแล้ว รู้หรือไม่ว่าคุณสามารถเลือกรับเงิน 2 รอบต่อเดือนได้ นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับกำหนดการจ่ายเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้างประจำในเดือนตุลาคม 2568 และข้อมูลสำคัญอื่น ๆ ที่คุณอาจพลาดไป หากคุณเป็นหนึ่งในผู้ที่รอคอยเงินเดือนข้าราชการหรือค่าจ้างลูกจ้างประจำข่าวดีมาถึงแล้ว กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ประกาศกำหนดการจ่ายเงินเดือนสำหรับเดือนตุลาคม 2568 แล้ว โดยแบ่งเป็น2รอบเพื่อความสะดวกของข้าราชการทุกท่าน รอบแรกจ่ายเงินเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2568 และรอบที่ 2 เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2568 การจ่ายเงินนี้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายที่เริ่มใช้งานมาตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 เพื่อให้ข้าราชการมีความยืดหยุ่นในการจัดการเงินมากขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือข้าราชการและลูกจ้างประจำสามารถเลือกรับเงินเดือน 2 รอบต่อเดือนได้ โดยแจ้งความประสงค์ภายในวันที่ 1-15 ธันวาคมของทุกปีที่ส่วนราชการที่สังกัดการเลือกนี้จะมีผลตั้งแต่เดือนมกราคมของปีถัดไปส่วนผู้ที่ไม่แสดงความประสงค์จะได้รับเงินเดือนในรอบที่ 2 เท่านั้น คำถามที่น่าสนใจคือการแบ่งเงินเดือนเป็น 2 รอบจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเงินของข้าราชการหรือไม่ หรือจะทำให้เกิดความยุ่งยากในการวางแผนการเงิน ขอเชิญชวนให้ทุกท่านแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ปฏิทินเงินเดือนข้าราชการ 2568 ตุลาคม 2568 โอนรอบ 1 วันที่ 16 โอนรอบ 2 วันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 โอนรอบ 1 วันที่ 14 โอนรอบ 2 วันที่ 25 ธันวาคม 2568 โอนรอบ 1 วันที่ 16 โอนรอบ 2 วันที่ 25 ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดตามได้จากกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง เพื่อวางแผนการเงินของคุณให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น